ตอนแรกกูจะว่าแม่ก็รู้เว้ย
สวัสดีครับสวัสดีชัน channel ครับผมสวัสดีกันตอนสายๆครับผมวันนี้ขึ้นบ้านหลังที่สองวันแรกครับไปเคลียร์หลังโน้นเสร็จแล้ว
นอนแล้วนอนอยู่ข้างกัน แฟน
กำลังจะเดินท่อ
เนี่ยแฟนมันก็นอนอย่างเงี้ยแฟนก็นอนอยู่นี่
เดินได้เส้นหนึ่งแล้วเนาะข้างบน เอามาวันนี้
ผมกับแฟนผมก็นอนอยู่ข้างๆเลย
ไปเรื่อยครับผมสองวันก็น่าจะจบ
แล้วแฟนผมกับแฟนมันเป็นเพื่อนกันนะพี่
หรือวันเดียวอาจจะจบก็ได้ดูก่อนถ้าขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจ
แล้วจังหวะผมก็ว่าเป็นเพื่อนกันอีก
<laughs> คือไม่มีอะไรมากครับไฟข้างบนบ้านหลังนี้ไม่ค่อยมีไฟ
แต่จังหวะเตียงหักกูมึงบอกไป
ก็พวกปลั๊กพวกอะไรก็จอยลงง่ายครับไม่ได้วนไกล
กูก่อนเลยเนอะ
ตรงนี้ก็มีแค่หัวเตียง
ไอ้ที่แบบผ้าห่มดิ้นๆหน่อยนะ
ตรงนี้มีปลั๊กฝั่งนี้ก็มีเป็นอ่าเป็นมีปลั๊กกับ ทูเว ครับ ทูเว ก็ใกล้ๆกันเนี่ยทูเว
เดี๋ยววันนี้
เปิด
พี่เดี๋ยวผมพาพี่ไปกินไส้ย่างกันกินนะ
ชุดนี้ ไม่มีอะไรแล้วห้องนี้ก็จบ
แต่ยางเท่าไหร่แม่ค้าดิ
บล็อก
เมื่อคืนผมจะเข้าไปส่งของที่ห้องอยู่แต่เพื่อนผม
ได้บล็อก
เสือกไปส่งแฟนผมแทนผมเลยไม่ไปเลย
ผนังเบาบางมากก็เลย
เขาชวนผมไปส่งของที่ห้อง
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยต้องหาอะไรช่วยหน่อย
ไม่ได้ไปส่งที่ห้อง มึงไอ้อาสาสมัคร
นะครับเดี๋ยวลุยงานต่อก่อนนิดนึง
เขาชวนผมไปห้องแล้วมีใครจะไม่มีใครไง
ค่อยถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม ครับตอนนี้ก็เบรกพักเที่ยงครับข้าวมีพริกปลา ปลาย่างปลาแห้งเนาะกับทอดปลานิลสองชิ้นครับกินง่ายๆครับ ตอนนี้ห้องนี้ เสร็จเรียบร้อยครับห้องนอนใหญ่ ห้องน้ำก็ได้แล้วเหลือได้จบท่อไปให้น้ำอุ่น
ก็ตอนแรกตอนแรกมันไปแอบบ้านผม
ห้องข้างนอกห้องเมน
แอบบ้านผมเกือบเดือนอะ
กำลังทำท่อเมนอยู่พอดีเที่ยงกินข้าวก่อน แล้วไฟห้องนี้ก็เตรียมบล็อกไว้แล้วครับ ก็เดี๋ยวจบท่อแล้วก็เหลือห้องนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าแป๊บเดียวครับ สามสี่โมงก็น่าจะเสร็จแล้ว ทำเรื่อยๆไม่รีบครับวันนี้เอาข้างบนก่อน ข้างล่างค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มาครับข้าวเที่ยงด้วยกัน บรรยากาศ กินแบบเดินกินเลย ของ <laughs> ของคนเดียวนั่นนี่แค่ไฟ ท่อเธอ ขนมาจาก โกดังข้างล่างครับตัวโตข้างล่าง ขึ้นมาทิ้งไว้นี่ใช้งานครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าร้อยสายเสร็จเออถ้าเดินท่อนี้เสร็จก็พรุ่งนี้อาจจะมาร้อยสายข้างบนครับร้อยได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับผม สายยังเหลืออยู่ ก็น่าจะได้อยู่ นะครับกินข้าวด้วยกัน สำหรับมื้อเที่ยงก็เรียบร้อยครับง่ายๆเร็วๆรวดเร็วด่วนๆเลย รีบทำท่อให้มันเสร็จ มันเดินง่ายดีครับข้างบน ไม่ต้องเจาะปูนมากมาย โค้งก็ได้แล้ว <coughs> ก็จะมาติดตรงนี้นิดนึง ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือกล่อง ที่ท่อโผล่ขึ้นไปตรงมุมครับ กล่อง ติดกล่องเสร็จก็ไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ ด้านหลังปัดมานี่วิ่งมานี่ เข้ากล่อง อืม นี่เลยก็ได้ <laughs> ชิเบอร์ชิเบ้ไปงั้นแหละ อาจจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแผนวิ่ง ตรงนี้มีไฟสองดวงก็คือตั้งบล็อกเสร็จแล้ว หนึ่งสอง แล้วก็โถงบันไดแล้วก็หน้าห้องน้ำก็สองดวงครับ บันไดก็ตั้งบล็อกอยู่โน่นก็เป็ดเข้ามานี่ตรงนี้ เสร็จแล้วเหลือนิดเดียว อ่ะเดี๋ยวลุยต่อเลยครับ ครับก็แว้นก็เจอกันที่บ้านครับผมกลับมาถึงได้ประมาณสักสามสิบนาทีแล้วนั่งพักเหนื่อย ออกมาบ่ายสามนิดๆครับ ตอนนี้จะห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปต่ออีกนิดนึงครับไปร้อยสาย เอาสายที่มีที่เหลือนะครับในร้อย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับเพราะว่า ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะ เดี๋ยวเราส่งงวดงานแล้วก็ ร้อยสายต่อแล้วก็มันจะได้ไม่เหลืองานไม่เยอะ ก็จะทำอะไรอีกก็พรุ่งนี้ น่าจะลงมาเดินท่อข้างล่างครับท่อเอ่อ ไฟกิ่ง ถ้าเสร็จเร็วนะร้อยสายหมด วันนี้แว้นก็มาถึงบ้านก็ โอ้ในรถไม่ติดเท่าไหร่ครับร้อน แสบหน้าตาแดงเลยลมพัดตา บรรยากาศยามเย็นครับก็น้ำก็แห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วละเรือแอ่งนิดนึงวิ่งเข้ามา เป็ดกับห่านเนี่ย แห้งแล้วแล้วก็ มาตรงนี้ เมื่อเช้าซัดไอ้จุกไปเจ็ดตัว นี่โก่งหมดแล้วครับกิ๊บหลังคาไปหมดแล้ว นี่จะทำยังไง อย่างเงี้ย ผุ มองข้างล่างยิ่งผุไปใหญ่เลยทำอะไรไม่ได้ครับ ปล่อยตามสภาพไม่มีตังค์จะทำ เออเพื่อมืดๆไม่ประมาณนี้ครับไปทำงานก็เดี๋ยว เย็นนี้เมนูเย็นนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรน่าจะผัดผักหรือเปล่า ว่าจะปลูกต้นไม้น้ำก็ลงนิดนึงอยู่ แต่มันยัง ไอ้นี่อยู่ครับมันยัง ยังแฉะอยู่ยังเปียกอยู่ก็เอาไว้ก่อนเอาไว้อีกแล้ว เสียงเป็ด ก็เดี๋ยว กับข้าวเย็นวันนี้มีอะไรเนาะแต่ว่าเอาหมูสับออกมาแช่แล้ว อาจจะผัดกะหล่ำปีหมูสับผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลา แล้วก็อะไรอีกอะ นี่ไม่รู้ถ้ามีกับข้าวเก่าก็ยังเหลืออยู่ลูกมันก็กินอิ่มกันแล้วแล้วคนหนึ่งก็ต้มมาม่าไม่ใช่สิ ต้มปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นกินอยู่ตัวเล็กมันคนโตบอกกินหมาล่ามาแล้ว น่าจะเหลือสองคน เว้นมาทำงานไม่เหนื่อยครับวันนี้ดีโชคดีมากที่เสร็จครับวันนี้ก็งานมันเร่งครับก็คือทำไปเรื่อยๆเนาะตามสเต็ปงานครับผมมันไม่ค่อยจะจุกจิกเหมือนหลังแรกเท่าไหร่ข้างบน ก็ก็หลังข้างบนก็น่าจะเท่ากันครับแต่คือปลั๊กมันจะเยอะกว่าข้างบน หลังนี้ปลั๊กไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันก็เลยไม่ได้ ไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยดัดเท่าไหร่ แต่ข้างล่างเนี่ยเยอะกว่าข้างบน หมดเลย ทำงานเริ่มงานก็ประมาณสักเก้าโมงครึ่งกับสิบโมงครับเสร็จก็บ่ายสามพอดีพอดีเลย ทำงานเสร็จ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปร้อยสาย ร้อยสายทิ้งไว้ อาจจะมีนิดนึงวันนี้ก็โอ้โหยังกับวงดนตรีคอนเสิร์ตว่าจะถ่ายให้ดูตอนทำงานก็ <laughs> เปิดเพลงกันนะ สนุกเฮฮากันวัยรุ่นครับวัยรุ่นช่างก็วัยรุ่น เด็กมาทำงานก็สิบแปดสิบเก้ายี่สิบกว่า สามสี่คน ช่างเขาก็หยุด เวลาก็ไม่ได้เร่งรีบช่างฝ้าก็จะมาจี้ตูดเอาบอกช่างฝ้าจะขึ้นฝ้าหลีกหลังหลังที่ทำนี่บอก ส่งงานเป็น ส่งงานเป็นไอ้นี่ครับ เป็นงวดเป็นงวดไม่ใช่ส่งงานมั่ว ไม่ใช่ส่งไปเลยเบิกไปเลยส่งงานเป็นงวด เดินท่อเสร็จก็คือส่งไปงวดหนึ่งถึงจะได้ร้อยสายไม่ใช่ว่า เดินท่อเสร็จ ร้อยสายไปเลยแต่นี่พรุ่งนี้จะจะร้อยเลย คือแต่บอกเขาแล้วละบอกว่าส่งเป็นงวดนะสายที่เหลือจะร้อยอยู่ ถ้าร้อยเสร็จก็จะเข้าทำก็เข้าทำได้ ถ้าเจ้าของบ้านเขาอนุมัติแต่จริงๆเขาไม่อนุมัติหรอกเพราะเขาต้องดูสายดูระบบวางระบบสายว่ามันโอเคไหมถ่ายรูปถ่ายอะไรเขาดูไม่ใช่ว่าจะปิดให้เขาดูข้างบน อันนี้ทำงานก็ไม่ได้ถ่ายรูปส่งครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เซอร์ไพรส์ร้อยสายไปด้วยเลย แล้วก็จะเซอร์ไพรส์บอกว่าโอเคข้างบนเสร็จแล้วนะ เผื่อ ขอ สักครึ่งหนึ่งกัน เพราะสองงวดมันน่าจะเป็นสองงวดติดกันครับเพราะว่าเดินท่อจบก็ได้งวดหนึ่งก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วร้อยสายไฟเสร็จก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็กับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ ตัดตอดมาสักนิดนึง ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง อ๋อมืดอีกแล้ว อะไรกล้อง ก็อยู่ในรถครับผมเมื่อวานไปถามสแลมมา ว่าจะมาคุมนี่ก่อน คุมไว้กันไอ้นี่กันขี้นงขี้นกอะไรมั่ง แดดมันร้อนครับ ก็ เดี๋ยวถ้าได้สแลมมาก็นอนนะครับเอาหินมาลงแล้วก็สแลมก็ขึงเสาไฟฟ้ามาต้นกระทุ่มเนี่ย อีกต้นหนึ่งก็จะเอาเสาไม้ปักขึงผ่านมานี่ใช้สายครับประมาณสักห้าเมตรสแลมพอได้กันขี้นกที่เกาะสายไฟแล้วก็ กันแดดบังแดดนิดๆหน่อยๆครับช่วงประมาณสิบโมงนะถึงเที่ยง ก็อยากให้ต้นไม้ต้นกระทุ่มพวกนี้โตไวๆจะได้ขึ้นสูงบังให้มิดแล้วก็ต้นขี้เหล็ก มันก็บังอยู่นิดนึง แล้วต้นไม้โตปีหน้านะต้นไม้โตสักประมาณสักห้าเดือนหกเดือนนะต้นไม้โตก็น่าจะได้ร่มนะครับ แต่ก่อนมันร่มมากเพราะว่ามีต้น ขี้เหล็ก ต้นใหญ่ต้นแม่มันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นแต่ก่อนหกต้นเจ็ดต้น แต่นี้ร่มหมดเลย เย็นสบายลมพัดมาเปรมผูกใต้ต้นนอน ก็อย่างว่าครับ น้ำมามันก็ท่วมแล้วก็ย่ำโคลนมันมันก็ตาย เพราะแต่ก่อนพายเรือแถบโน้น แถบนี้ครับมันล่องพายเรือไปข้างนอกเนี่ยแล้วก็มาจอดเรือก็ผูกไว้ที่ต้นมันวันนี้ก็มาเกาะที่ต้นมันบ้าง ก็นะ ก็มาคุยกันเย็นๆครับเห็นหน้าเห็นตากันหน่อย ตอนเย็นก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ไว้ เจอกันคลิปร้อยสายไปเผื่อไม่เปิดเพลงเสียงดังเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะแหวนไปอีกนิดนึงครับ ถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดูหรืออาจจะปิดเสียงครับลบเสียงร้อยสายร้อยสายก็ไลฟ์คนเดียวครับผมทำงานทำคนเดียวหมดเลยไม่มีใครมาช่วยเลยช่างพวกนั้นก็ไม่ได้เรียก วันนั้นเป็นร้อยสายเมนเบอร์สามห้า เบอร์สามห้าร้อยคนเดียวครับ สามสิบกว่าเมตร สามสิบกว่าเมตรคือปล่อยหมดแล้วก็ร้อยหัวร้อยท้ายครับก็อัดคนเดียวเลย เสร็จจบกลับบ้าน ก็ได้ครับทำคนเดียวก็ได้อยู่อัดน้ำยาเยอะๆแล้วก็เราเผื่อท่อเผื่ออะไรไว้แล้ว คือเผื่อท่อใหญ่ไว้เลยครับถ้าเกิน เกินเบอร์ไปนิดนึงคือคือเผื่อท่อให้ให้มันโล่งเลยสั่งท่อสั่งอุปกรณ์มาแล้ว เราต้องใช้ให้เต็มที่ครับผม ตอนนี้ก็คำนวณอยู่ไม่น่าอาจจะมีขาดนิดนึงครับขาดอ่าหม้อกระน้ำสี่คูณสี่อยู่ ประมาณสัก สิบใบ สิบใบก็ตกใบละเท่าไหร่ใบยี่สิบห้าบาทป่ะ ก็สองร้อยห้าสิบบาทกับเฟก ท่ออ่อนท่ออ่อน สามสิบสองมิล สามสิบสองมิลขาดอยู่เมตรนึง แล้วยี่สิบห้ามิลนี่ไม่รู้ขาดเท่าไหร่ก็เดี๋ยวคำนวณดูครับถ้าร้อยสายไฟแล้วคำนวณของได้แล้วก็วิ่งไปซื้อนิดเดียวครับแบนไป วัดสายท้ายมา ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะเจอกัน ก็ประมาณสักสิบกว่านาที ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามมาฟังการบ่นแบบไร้สาระมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเนาะก็ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไป โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ มีเป็ดมีไก่ตะวันยังอยู่โด่งอยู่เลย ซูมเข้าร้องเกงกลางเกงกลางอยู่นกยังไม่กลับเข้ารังรวงรังครับผมแต่มีบรรยากาศตอนเช้าๆเดี๋ยวนกอ่า อะไรนะนกกระยางดำปากจะงอยดำๆนะครับผมมา น่าจะมาตอนมืดๆนิดนึงครับแล้วเกือบหกโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวถ้าทันก็ถ่ายให้ดูครับผม แต่ยังไม่ตัดคลิปเนาะก็ลากันไปก่อนครับ